เอดูดูไลเลชขี้ลาเอดดูปล่ลอยช้าเลาสื่อคำเราดีกูกาดีโอชงลาซ้าอายุมาช่าพาผาโป้ด้องผีละวายอยู่ละป่อยนอนดออลละเวกลูลอกอชะลาโสดสือท่องชุกีท้ายว้ยวเจ้าตาลฮีละวายผู้อยู่ ยะสปัญญาเอตถาพะบ่ปอบยาพีตัยสิโลเจ้าตานี ained, ่ลายละซึลข้างในลายอยู่บ้าหมั้มาดุกูก็ผลุลายมาลุฉนะทะอ๋อกี้เอดุ ไล่ดีมาพอมเบี้มิสื่อเหมืท้อท้อมีมะฮยไล่ป่งยาก,กลือจืมมาลูลล่ไข่สาบออมอยู่ลู้ข้าอยูป่ปอดท้อไลต่ตะเพียงคลือจืมมาลูสื่อสาบ้อ หลายเอตดีสื่อเีมาผอมท้อนท่อสื่อสาลากรประเพลวหลายูย่หลงคูเดถอบพล้อลาละกาละเจเจ้าดาละฮีเหล่าคู่เด มาลูทอบละลาไลเนเจ้าดัลกิพักู้เมาลูทอโละลาไลเนโผลลองยาหวอยุ่ฉลองท้องลองกว่าอรมากัาอีปาซิโอนาซีเป็ดจบกบาลาสายน้ององยาลรู้กบากี่บุงชาบู